สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ อนุญาตให้บุคคลนะครับ อื่นใช้งานการสั่งเปิดปิดประตูของเราได้นะครับ ไปขั้นตอนแรกเปิดไปที่แอปก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปตัวโปรแกรมที่เราจะสั่งเปิดปิดประตูนะครับ ของผมจะเป็นประตูรีโมทก็ติ๊กเข้าไปปุ๊บ นะครับ เห็นหน้าจออย่างนี้นะครับ เราไปที่จุด 3 จุดขวาบน เสร็จแล้วปุ๊บ เราไปที่คำว่าแบ่งปัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะไปที่ผู้ใช้งาน eWeLink แล้วก็ ใส่บัญชีผู้ใช้งานนะครับ คือบัญชีที่เราสมัครไปนั่นเอง นะครับ ผมจะเป็น0เสร็จแล้วใส่ไปปุ๊บ นะครับ เราก็มาตรวจทานเราต้องการแชร์ 1 อุปกรณ์ก็ 1 อุปกรณ์ หรือจะใส่ nickname นิกเนมก็ จะใส่ไปตรงนี้ได้ เพื่อให้เวลาเครื่องแม่นะครับ เช็คว่าคนนี้เปิดปิดประตู เขาจะเห็นว่าคนนี้เปิดช่วงไหน บางทีเราใส่เบอร์โทรเนี่ยจำเบอร์โทรใครไม่ได้ แล้วก็มากดแบ่งปันก็คือสำเร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็โชว์แล้วว่าใครใช้ได้บ้าง ถ้าโชว์อย่างนี้คือว่าแชร์สำเร็จนะครับ แล้วก็ให้เขา นะครับกลับเข้ามาที่ ตัวแอป แล้วก็รีเฟรชหน้าจออย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์อย่างนี้เหมือนกัน นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้รบกวน กดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ